คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาครับด้านตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตลอดทั้งวันนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างเราจะไปตรวจสอบกันนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ครับพลโทประสานแสงศิริลักษณ์ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับ
ครับผม
ล่าสุดครับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
หลังจากที่ช่วงเช้านะครับ ได้มีการเจรจาพูดคุยกันนะครับโดยคนกลางนะครับ
ครับ
เป็นกองกำลังของ BGF นะครับได้มาพูดคุย แล้วก็เอากำลังเข้าไปคุมพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่9 โมงเช้าเป็นต้นมาก็ยังไม่มีการปะทะกันเหตุการณ์โดยทั่วไปก็สงบนะครับยังไม่มีการปะทะครับ แล้วก็ผู้หนีภัยจากความสงบที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ ที่แม่สอดนะครับมีประมาณ 2,800 คนใน2แห่งนะครับในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวตอนนี้ก็200คนครับเดินทางกลับไปฝั่งประเทศเมียนมาแล้วก็ดูสถานการณ์ที่เหลือก็ดูสถานการณ์คิดว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรต่างๆก็คงทยอยกลับพื้นที่ฝั่งประเทศเมียนมาครับ
ครับ ทราบว่ามีกระสุนถูกยิงเข้ามาที่ฝั่งไทยด้วยในบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 เรามีการดำเนินการประท้วงไปยังเมียนมาหรือว่ามีการเฝ้าระวังต่อไปอย่างไรไหมครับ
ก็มีการประท้วงครับแจ้งเตือนให้ทั้งสองฝ่ายนะครับระมัดระวังเรื่องอาวุธกระสุนโดยเฉพาะปืนเล็กนะครับ
ครับ
ว่าให้ระมัดระวังแล้วตรงนี้เราได้ทำหนังสือประท้วงไปยังทางช่องทาง TBC ทางพม่าด้วยนะครับ ก็ให้เขาเพิ่มความระมัดระวังขึ้นในอันนี้เป็นกระสุนปืนเล็กนะครับถ้าเป็นกระสุนประเภทกระสุนเครื่องยิงระเบิดกระสุนขนาดหนักเราก็ต้องใช้มาตรการของเราจากเบาไปหนักก็คือใช้กระสุนกวานก่อนจะใช้กระสุนสังหารนะครับ
ครับ ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็ ไม่มีกระสุนประเภทกระสุนขนาดหนักนะครับ
ขณะนี้ได้เรียกว่ายังไม่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยถูกต้องไหมครับ
สำหรับพี่น้องที่มีกระสุนไปตกเราก็เข้าไปดูแลนะครับไปดูแลช่วยเหลือสำรวจความเสียหายนะครับก็ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดครับก็มีความปลอดภัยดีครับขอบคุณก็เราได้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับในให้แจ้งเตือนฝ่ายมานะครับ ก็อย่างไรก็ตามเราหน้าที่ทหารเราอยู่แล้วครับในเรื่องการดูแลความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนครับ
ครับ
ค่ะแล้วหากแนวโน้มสถานการณ์มีความตึงเครียดมากขึ้นอย่างนี้นะคะทางกองทัพภาคที่ 3 มีแผนรองรับประชาชนฝั่งไทยและผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาอย่างไรคะ
ตอนนี้ในเรื่องการรองรับได้คุยกับทางจังหวัดตากนะครับในนามศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดตากนะครับก็ ในการกำหนดพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับราษฎรไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับรวมถึงราษฎรมาพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวนะครับเรามีอยู่หลายจุดด้วยกันอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อเตรียมรองรับแล้วก็กรณีที่คนฝั่งเมียนมาข้ามมาฝั่งเรานะครับ
ครับ
ก็เตรียมรองรับในเรื่องกำลัง ของเราก็มีกำลังเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อไปดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ
มีการวางกำลังอย่างไรบ้างครับในพื้นที่ครับมีทหารจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับ
กำลังที่จริงๆขอเรียนให้ทราบว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในการสู้รบเนี่ยเกิดภายในประเทศของประเทศเพื่อนบ้านเขา
ครับ
นะครับเราไม่ได้ไปรบหรือทำอะไรกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเราก็ป้องกันแล้วก็ดูแลช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนะครับกรณีที่มีกระสุนเลยตกเข้ามาเราก็แจ้งเตือนไปให้เขาระมัดระวังมากมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดมีการ ลุกล้ำหรือการอะไรต่างก็เราก็มีกำลังเข้ามาเสริมเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะพื้นที่ที่จะเกิดกรณีพิพาทขึ้นและส่งผลกระทบครับ
ค่ะจากการประเมินสถานการณ์เนี่ยนะคะเรามีความจำเป็นที่จะต้องปิดด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาไหมคะ
ในการ ช่วงนี้นะครับสะพานมิตรภาพแห่งที่1เนี่ยก็ข้ามไปมาได้ตามปกติการส่งสินค้าก็ส่งได้ตามปกติตามท่าต่างๆนะครับส่วนสะพานแห่งที่2เนี่ยช่วงนี้ต้องขอปิดเป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่าบริเวณหัวสะพานฝั่งเมียนมานั้นยังมีการสู้รบอยู่นะครับก็งดปิดชั่วคราวครับ
ครับ ครับครับขอบคุณท่านมากครับก็ขอตรวจสอบข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับหากว่าสถานการณ์มีความคืบหน้าอย่างไรก็จะติดต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
พร้อมปฏิบัติภารกิจครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ